กลับสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel นะคะ ทุกคนอากาศ ร้อนมากๆเลยนะคะ สี่สิบสอง องศานะคะ ที่มุกดาหารนะคะ บ้านเพื่อนๆร้อนไหมนะคะ ทุกคนนะ ร้อนจนอยู่ไม่ได้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็อยู่ในห้องแอร์นะคะ ทุกคนเปิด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 แอร์แต่ว่าก็เปลืองตังค์นะทุกคนเปิดตอนนี้เปิดแค่ยี่สิบห้านะคะ ตอนพักพักเบรก มาพักเบรกก็เปิดหน่อยนึงกลางคืนก็เปิดหน่อยนึง ทั้งเปิดบ้างไม่เปิดบ้างนะ มันร้อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ใครเห็นไหมคอนเสิร์ตนุกปายเมื่อคืนชุ่มฉ่ำกันแล้วนะ ชุ่มฉ่ำกันมากๆเลยนะคะ ทุกคนวันไหลหรือเปล่าเมื่อคืนนะ แม่ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดว่างานคอนเสิร์ตที่ไหนดูคลิปอย่างเดียว นะคะ สนุกสนานกันมากๆเลยนะคะ คนเยอะมากนะคะ คนเยอะมากนะ แล้วน้องน้องนุกน้องปายก็มีช่วงหนึ่งที่เอาสายยางมาฉีดอะไรเนี่ยนะคะ อ่า เอ่อ ใดๆแล้วคือน้องปายเมื่อคืนคือออร่ามากๆเลย เท่มากเกาหลีมาก คือเขาถ้าเขาแต่งตัวสไตล์แบบนี้กางเกงขาสั้นแล้วก็ชิลเนี่ยคือหุ่นหุ่นเขาคือ perfect มากอยู่แล้วนะคะ ทุกคน คือหล่อน้องปายหล่อมากเมื่อคืนนะคะ แบบ ออร่ามาเต็มนะทำให้คนหึงนะ มีคนหึงด้วยนะ พักนี้คือจะตึงบ่อยหึงบ่อยนะคะเอ่อคนพี่นะคะ คนพี่จะตึงบ่อยหึงบ่อยนะคะ อืม ลงจากรถแล้วก็เดินไปรับน้องเอ เดินไปรับที่ที่น้องที่รถนะคะ ทุกคนเปิดประตูให้นะคะ แล้วก็เดินเข้างานด้วยกัน แล้วคือใด ๆ คือน้องปายเนี่ยน่ารักมากๆนะคะ คนนี้คือต้องยอมเขานะไม่มีที่ติ สวยทุกตรง สวยทุกจุดนะ อ่า นะคะ อ่า เมื่อคืนก็มีงอนกันนะคะ มีงอนกัน คือเล่นกับน้องแล้วน้องไม่เล่นนะ นุกนุกเขาเล่นกับน้องเนี่ย เล่นเหมือนดีดกีตาร์แล้วแบบเหมือนจะคุยจะเล่นเนี่ย แต่น้องคือน้องตั้งใจร้องเพลง น้องก็อาจจะกลัวลืมเนื้อ เพราะมันเป็นเพลงเร็วไง แล้วไม่ค่อยได้สนใจพี่ก็คือตั้งใจร้องแล้วก็ take care เอฟ ซี แต่พี่คือเล่นด้วยมีการงอนกันด้วย งอนแล้วก็เดินอ้อมไปอยู่ข้างหลัง งอนเสร็จ แล้วก็งอนเองหายเองนะคะ ทุกคนนะ อ่า แล้วก็น้องก็ไม่แพ้กันก็งอนพี่นะ คนพี่โดนสาวๆปะแป้งหน้าเวทีนะ ร้องร้องเพลงอยู่ก็สะดุดไปนิดนึงแล้วก็ หน้าหน้าหน้าแบบหน้าตึงไปเลยนะคะ หน้าแหย่หน้าตึงไปเลย เดี๋ยวแม่ให้ดูคลิปนะคะ น้องพี่ยืมแป๊บหนึ่ง อืม เดี๋ยวให้ดูคลิปนะคะ ทุกคนให้ดูคลิป เดี๋ยวมันจะช้าหน่อยนะ เพราะว่าพอดีพี่อีทส่งมาให้ดูนะ พี่อีทส่ง พี่อีทส่งความน่ารักมาให้ดูนะคะ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่ให้ดูนะ พี่อีทบอกเออเขางอนกันนะคะ อ๋อ ลูกชายไม่ได้ไปงานบวชออฟ วันนี้งานบวชน้องออฟเนาะ เดี๋ยวนะ
นี้กลุ่ม
เนี่ยช่วงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสียงลงก่อนเดี๋ยวติด เดี๋ยวเอาเสียงลงก่อน เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นี่ช่วงนี้ นี่เล่นกับน้องเห็นไหมน้องร้องเพลงน้องไม่สนใจไม่มองเลยอ่ะ เออ น้องตั้งใจร้องเพลง เนี่ย ตอนนี้งอนนี่นี่ช่วงนี้งอน เนี่ย เดินตามแล้วน้องก็ยังไม่งอไม่มองอีกนะคะ เนี่ยมองน้องก็ร้องเพลงเฉยเนี่ยน้องปายโอ้โหน่ารักมาก เนี่ยก็ไปอยู่ข้างหลังพี่ๆดนตรี อ่า นี่นี่ทุกคนดู สุดท้ายแล้วก็หายงอนเองนะคะ เนี่ยเนี่ยช่วงนี้คือน้องร้องเพลงแล้วน้องไม่มองเลยไง ปกติน้องต้องมองด้วยแล้วก็เล่นด้วยนะคะ น้องไม่สนใจไง ก็งอน คือน้องเหมือนกับตั้งใจทำงาน นี่งอน เอามือเขี่ยจมูกนี่รู้เลยนะ นะก็สมควรงอนนะไม่มองเลย คนร้องก็ร้องอย่างเดียวนะคะ ไม่งอนไม่ไม่ไม่นั่นเลยนะคะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ยงอนละงอนละ เดินไปข้างหลังเลยนะทุกคน เนี่ย น้องปายก็เหมือนแบบตั้งใจร้องเพลงแล้วไม่น้อง คือ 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 คือคนพี่นี่คือมองน้องอย่างเดียวเลย ไม่สนใจ เอฟ ซี ข้างหน้าเวทีเลย มองน้องอย่างเดียวเลยนะ น้องก็ตั้งใจร้องเพลง เนี่ย แต่แต่หายดีกันแล้วนะทุกคน งอนเองแล้วก็หายเองนะคะ ทุกคน อ่า อันนี้อีกคลิปหนึ่งอีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นอ่าน้องปายทีนี้น้องปายงอนเอง น้องปายงอน ผัดกันงอน พอกันนะคะ ทุกคน ขี้หึงพอกันนะคะ ไปไปโอริโอก็ขี้หึง อ่า น้องนุกก็ขี้หึง ตอนนี้สาวๆปะแป้งอ้วนเยอะนะ ไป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 โอริโอก็หึง อืม นี่กำลัง นี่ นี่สาวๆปะแป้งเต็มเลย เช็คอาการ เนี่ย มองหน้าน้อง เช็คอาการว่าน้องจะเป็นยังไงนะคะ น้องก็เต้นเต้นอยู่นี่ หึงเลย หน้าแย่เลย หน้าแห้งเลยน้อง เอามือคันจมูกขึ้นมาทันทีเลย เนี่ย เต้นเต้นอยู่สะดุดเลย อ่ะเดี๋ยวดู นี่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 หยุดดู เอามือคันจมูกขึ้นมาทันทีเลยน้อง อันนี้เช็คอาการน้องว่าน้องจะหึงไหม เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมคันจมูกแล้วเอามือแตะจมูก แล้วหน้าแห้งเลยเห็นไหมทุกคนดูหน้าแห้งหน้าเสียเลย นี่ เพราะฉะนั้นพอกันนะคะ นุกปาย อืม พอกัน แต่บอกเลยคือคอนเสิร์ตเมื่อคืนน้องแสดงได้ดีมากๆนะคะ ปายปายโอริโอคือแสดงได้ดีมากๆ ส่วนนุกเนี่ยคือเขาแสดงดีอยู่แล้วแม่จะไม่พูดเดี๋ยวจะหาว่าแม่เพชรทำไมอวยแต่น้องปาย ไม่อวยแต่น้องปายได้ไง เพราะว่าคือน้องปายเขาเขาแบบเหมือนพัฒนาการเขาเอ่อเขาไม่ได้เป็นนักร้องมืออาชีพเหมือนนุกมา เพราะฉะนั้นพอพอลูกสาวทำดีแม่ก็ต้องชมนะคะปายปายโอริโอคือเขาตอนนี้เขาเก่งมากแล้วร้องเพลงเร็วได้ดีมากๆ เต้นก็เก่งพัฒนาการดีคนนี้เต้นเก่งเต้นเป๊ะ แล้วทีนี้ด้านเสียงร้องด้านอะไรร้องเพลงเร็วก็ก็เก่งเพลงช้าก็ได้ นะ แล้วการแต่งตัวบุคลิกการแต่งตัวโอ้น่ารัก น่ารักมากๆ เมื่อคืนนี้คือแม่ชอบที่จะให้ไปไปโอริโอแต่งตัวแบบนี้เขาเขาแลดูเด็กแล้วก็แลดู soft ลงเหมือนสิบแปดสิบเก้านะ เออนั่นแหละมัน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 เป็นคนละ feel อะคือแม่อยากให้เขาแต่งตัวสไตล์นี้มากกว่าและแม่แม่ชอบสไตล์แบบแมนๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าแต่งแบบแขนกุด แขนกุด เสื้อแขนกุดแล้วกางเกงตัวใหญ่ๆ แม่ว่ามันแม่มันแม่ว่ามันไม่เหมาะไปไปไม่เหมาะแบบนั้น คือไม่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 ชอบอะไม่ชอบก็คือเหมือนกับมันตัวใหญ่โคร่งเกินไป ซึ่งซึ่งจริงๆไปไปควรใส่เสื้อผ้าที่มันพอดีตัว พอดีตัวแล้วคือหุ่นน้องจะออกมาสวยนะคะหอนหุ่นของน้องอะจะออกมาสวย อืม จะออกมาสวยมาเท่นะคะ คือคือเขาใส่แบบเสื้อเป็นเชิ้ตแล้วก็กางเกงขาสั้นเนี่ย คือเขาจะดูดีมาก แต่จริง ๆ คือเขาดูดีทุกชุดอยู่แล้ว เขาดูดีทุกชุด ดูออร่าทุกชุดอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าแต่งสไตล์เหมือนเมื่อคืนนี้คือเขาจะแบบ ออร่าน่ารักเป็นพิเศษนะคะ เออ เอาจริงๆอ่าใครใครใครคิดเหมือนแม่เพชรไหมนะคะ ใครคิดเหมือนแม่เพชรแม่เพชรแบบ เมื่อคืนเพื่อนก็ไปนะ เพื่อนแม่เพชรก็ไปไปดูแบบสดอะเพื่อน call มาหาเลย เพื่อนรู้ว่าแม่เพชรชอบนุกปายใช่ไหม call มาหาแล้วก็ไลฟ์สดให้ดูเลยแม่นี่กรี๊ดเลยบอกโอ๊ยไปถ่ายใกล้ๆไปถ่ายใกล้ๆนะคะ แต้มบุญสูง เพราะว่าตอนที่น้องมาเอ่อตะวันแดงแม่ก็เห็นไกลๆทุกคน เพราะว่าหน้าเวทีคนมันเยอะเบียดเข้าไปก็ไม่ได้ แล้วแบบแสงไฟมันเยอะแล้วแม่มองน้องไม่ชัด แม่ก็อยากจะเห็นน้องแบบชัดๆตัวเป็นๆเพราะแม่รู้อยู่แล้วนะคะว่าน้องอ่ะ น่ารัก ทุกคนอย่าว่านะ เวลาแม่เพชรทำคลิปแล้วทำไมแม่ต้องเกานู่นนี่นั่นตอนตอนแรกมันก็ไม่คันนะ แต่พอมาอัดคลิปเนี่ยดูรู้สึกคันยุกยุกยิกยิกไม่รู้เป็นไรนะคะอ่าฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แม่เพชรด้วย อย่าลืมนะคะ รับชมโฆษณาให้แม่เพชรด้วย แล้วก็อย่าลืมอุดหนุนสินค้าแม่เพชรนะคะ แจ่วบองแม่เพชรนะคะ มีสามสูตรให้เลือกแบบดิบแบบสุก แล้วก็แบบมีตอนนะคะ ทุกคนใครสนใจสินค้าแม่เพชร add ไลน์มาเลย ศูนย์ หก ห้า สอง สาม เก้า สาม แปด เก้า เก้า ศูนย์ หก ห้า สอง สาม เก้า สาม แปด เก้า เก้า แอดไลน์มาอุดหนุนแม่เพชรหน่อยนะคะ แล้วก็สบู่นะคะ ใครอยากหน้าขาวหน้าใส ฝ้าลดริ้วรอยไม่มีต้องสบู่ Lady Soap ของแม่เพชรนะคะ สบู่ Lady Soap ของแม่เพชรมีสามสูตรนะคะ สูตรลดฝ้านะคะ สูตรลดฝ้า สูตรธนาคารหน้าขาวใส แล้วก็สูตรลดสิวนะคะ ขมิ้นชันลดสิวนะคะ ใครรูขุมขนกว้าง หน้าไม่เรียบเนียนหน้าหยาบนะคะ ต้องล้างหน้าด้วยสบู่แม่เพชรเช้าเย็นนะคะ ก็ทำให้ใบหน้าของคุณขาวนวลเนียนสะอาดแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ